ขอโอกาสค่ะภันเตคำว่าเดรัจฉานเนี่ยคำแปลตรงๆของมันคืออะไรคะ
ภาษาบาลีคือติรัจฉานะ แปลว่าขวางอ่ะหรือแปลว่าตกต่ำ
ขอโอกาสครับภันเตที่ผมเข้าใจแล้วก็เรียงลำดับจากต่ำไปหาสูงก็คือภพภูมิของนรกต่ำสุด
ใช่ใช่
ขึ้นมาก็สัตว์เดรัจฉาน
ใช่
ขึ้นมาก็เปรต
ใช่
ขึ้นมาก็มนุษย์แล้วก็เทวดาถูกไหมครับภันเต ครับ
คือสังเกตดูพระสูตรที่องค์ตรัสไว้ เรื่องการจองจำที่โหดร้าย ภิกขุทั้งหลายความไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีวิริยะไม่มีปัญญา ในกุศลธรรมมีอยู่แก่ผู้ใดเรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัย ภิกขุทั้งหลายเราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียวที่ทารุณอย่างนี้เจ็บปวดอย่างนี้เป็นอันตรายอย่างนี้ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรมก็คือบรรลุนิพพาน อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเหมือนการถูกจองจำในนรก หรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้ นั่นแสดงว่าเปรตยังมีโอกาสนะ คือเขาสามารถระลึกถึงได้เห็นปะโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนภพภูมิมันมี ตรงนี้มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่เนี่ย ก็ไปเทียบเคียงกับพระสูตรที่ตรัสไว้กับพระสารีบุตร
ค่ะ
ผลใหญ่นี่คือเป็นเทวดา
เปลี่ยนภพเลยอ่ะ
อานิสงส์ใหญ่เนี่ยคือเป็นอริยบุคคล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่สำคัญก็คือต้องมีจิตเลื่อมใสด้วย
ขอโอกาสค่ะที่มีจิตเลื่อมใสนี่หมายความว่าญาติที่เขาไปเป็นเปรตอยู่นั้นเขาต้องเลื่อมใสอยู่เป็นทุนเดิมแล้วใช่ไหมคะ
เลื่อมใสถึงญาติที่รักษาศีลทำสมาธิแล้วก็เจริญปัญญาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเลยอานิสงส์ใหญ่ไง
ใช่
เพราะว่าเหตุปัจจัยที่มันจะได้มันไม่ง่ายไง
ใช่
คือเราอย่าคิดเอาว่ามันจะได้ง่ายๆนะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือต้องเลื่อมใสปสันนะจิตตา มีจิตเลื่อมใส เพราะฉะนั้นมันวัดกันได้เลยว่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย คุณมาฟังธรรมคุณมาตามถวายทานคุณมาบำรุงไหม แต่อย่าหลุดไปนรกกับเดรัจฉานแล้วกันถ้านรกกับเดรัจฉานเนี่ยยากมาก พระองค์ถึงบอกว่าเป็นการจองจำที่โหดร้ายไง เนี่ยนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน อย่างนาคปลอมมาบวชไงพระเจ้าถึงให้ไปรักษาอุโบสถก่อนไง แล้วคุณจะต้องเปลี่ยนมาเป็นมนุษย์ก่อนถึงจะบวชได้ เพราะว่าพระองค์บอกว่าเดรัจฉาน ไม่สามารถบรรลุธรรมได้